ด้านสำนักงานสาธารณสุขลพบุรีนะครับได้ประกาศปิดโรงพยาบาลหนองม่วงเป็นการชั่วคราวหลังพบว่ามีบุคลากรทางการแพทย์ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ครับ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดลพบุรีประกาศแจ้งปิดโรงพยาบาลหนองม่วงเป็นการชั่วคราวนะครับเนื่องจากว่าพบบุคลากรทางการแพทย์ของโรงพยาบาลตรวจพบเชื้อโควิด สิบเก้า หนึ่งรายทำให้ต้องมีการตรวจหาเชื้อและกักตัวบุคลากรผู้สัมผัสเสี่ยงสูงทั้งหมดกว่า หนึ่งร้อย นาย ซึ่งมีผลกระทบต่อการให้บริการดูแลผู้ป่วยจึงต้องปิดบริการโรงพยาบาลหนองม่วงเป็นการชั่วคราวตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤษภาคมถึงวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยในเบื้องต้นทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดลพบุรีครับได้แจ้งเตรียมการเคลื่อนย้ายคนไข้ในโรงพยาบาลทั้งหมดไปรักษาตัวต่อที่โรงพยาบาลบ้านหมี่และให้บุคลากรทางการแพทย์ของโรงพยาบาลหนองม่วงไม่เคลื่อนย้ายให้กักตัวอยู่กับที่ สำหรับการให้บริการผู้ป่วยอุบัติเหตุและฉุกเฉินนะครับสามารถเข้ารับบริการโรงพยาบาลใกล้เคียงได้โดยเฉพาะที่โรงพยาบาลโคกเจริญโรงพยาบาลบ้านหมี่โรงพยาบาลโคกสำโรงโรงพยาบาลสระโบสถ์และขอความร่วมมือผู้รับบริการที่มีอาการป่วยไม่รุนแรงให้เลือกเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหรือคลินิกครอบครัวใกล้บ้านของท่านสำหรับผู้ป่วยนอกทั่วไปที่แพทย์พิจารณาว่ายังไม่จำเป็นต้องมารับยาด้วยตนเองทางโรงพยาบาลจะจัดยาและส่งมอบยาให้ถึงบ้านโดยมีทางอสมเป็นผู้นำส่งให้นะครับ หากผู้ป่วยที่มีความจำเป็นหรือมีเรื่องเร่งด่วนให้ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่สายด่วน หนึ่งหกหกเก้า หรือโทรได้ที่หมายเลข ศูนย์ หก สาม สอง ศูนย์ สอง สาม เก้า สอง หนึ่ง หรือหมายเลข ศูนย์ หก สาม สอง ศูนย์ สอง สาม เก้า สอง สาม ครับ